เอออยากให้พี่ทำข้าวผัดได้เลยค่ะ พี่ก็หุงข้าวไหม้ไปแล้วนะคะหนึ่งแมตช์นะคะ บอกแล้วคันบอกกินกาแฟยามเช้าก็สิเห็นแบบนั้นแหละจ้ะพี่น้องข้าวไหม้ หิวนะคะ ซึ่งมาเลยจ้ะแล้วก็มาเตรียมอุปกรณ์ก่อนวันนี้จะเป็นข้าวผัดซาวเมืองโมจินะคะ ซึ่งจะไม่เหมือนใครและจะไม่มีใครเหมือน เพราะว่ามันเป็นสูตรของฉัน เพราะฉะนั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องป้องไปก็คือเออเมนูอะไรวะเออข้าวผัดผักเออข้าวผัดผักแล้วกันข้าวผัดผักชาวสาวกรีนูนนะคะ ซึ่งกะซิมีเห็ดแชปิยองมีบักเขือเลนนะคะพี่น้องเออก็จะไปไวนิดหนึ่งนะคะ อ่าแล้วก็มีพริกหยวกสีเหลืองสีอิหยังกระไดเด้อตามใจแล้วก็หอมเน่าๆนะคะ ก็ซึ่งมันจะเน่าจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นกระเทียมที่พร้อมปลูกนะคะ ซึ่งหัวเขียวน้องก็งอกออกมาแล้ว แล้วก็อันนี้เป็น อกไก่รมควันนะคะ ไข่ใส่ฟองเดียวนะคะ เพราะอีกสองฟองก็ต้องแบ่งให้ผัวกินด้วยไข่หมดนะคะ แม่ลืมไปซื้อเออ แล้วก็ผัดเลยเออทำยังไงดีล่ะ ก็บอกขั้นตอนตามรูปภาพก็ทำโอ๊ยอันนี้ผักกาดดองพี่น้องผักกาดดองว้ายน้ำปลาฉันมาแล้วน้ำปลาฉันมาแล้ว น้ำปลาน้ำกุ้งนะคะผัวบอกว่ามันคือน้ำกุ้งฉันบอกมันไม่ใช่ มันคือตาคนแบกกุ้งสปอนเซอร์น้ำปลาต้องเข้าเหรอแม่เออ เออ แล้วฉันพูดถึงไหนแล้ววะ เออโอ้ตายละฮามึงเกิดสูกูลืมนี่แล้วกะนี่แกฉันมีน้ำปลาฉันก็แต่งแก้วเลยฉันไม่รอช้านะคะฉันก็แบบว่าโอ้ my god โบมคำใหญ่ๆเลยโอ้ยแสบบ่แสบก็บอกว่าแสบแสบเลิศ